I'm tired of being alone, sick of being single. I think I need me a girl. <laughs> I need a girl like.
생각 없는 말투 어린애들 말고 날 감싸 안아줄 yeah. 심심할 때 가끔 노는 여자 말
ผ่านมาแถวนี้นะครับเห็นได้ยินมาว่าแถวนี้เนี่ยเขามีห้างที่ใหญ่ติดอันดับนะครับแต่ไม่ได้ใหญ่ติดอันดับธรรมดาติดอันดับในเอเชียเลยนะครับและมีโครงสร้างอยู่ชั้นใต้ดินนะครับไม่ได้ใหญ่แข่งกันบนดินแต่ใหญ่แข่งกันชั้นใต้ดินเลยนะฮะจะเป็นยังไงตามผมมาเลยนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน
꺼내 보이는 그런 girl I need a girl 뭘 해도 이쁜 몸매도
ที่บอกว่าใหญ่เนี่ยคือจะบอกว่าเป็นห้างที่มีโครงสร้างใต้ดินครับที่ใหญ่ที่สุดติดอันดับในเอเชียเลยนะครับใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดมีโรงหนังอยู่ชั้นใต้ดินนะครับใหญ่ขนาดมีอควาเรียมหรือว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอยู่ชั้นใต้ดินด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ลองแวะมาดูได้ถ้าเกิดว่ามาเฉียดๆแถวนี้นะครับมาเที่ยวตามรอยของพวกเรารายการ Boarding Pass แล้วก็หาอะไรทานหาอะไรช้อปปิ้งก็มาที่ COEX Mall ได้ครับ
Baby, I need you, girl, you need me too. Girl, I need a girl.
나랑이 나랑이나 나랑이 나랑이나 나랑이 나랑이나 정말 처음인걸요. 설레는 기분 그대를 보면 그래요. Alright, alright.
ถึงแล้วเซลฟ์บาร์ครับเป็นร้านหมูย่างเกาหลีนะครับเขาบอกว่าถ้ามาเกาหลีทั้งทีก็ต้องมากินหน่อยเพราะว่าที่นี่เนี่ยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆเราสามารถกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับเป็นบุฟเฟ่ด้วยนะครับไปดูราคากันว่าเท่าไหร่และจะอร่อยขนาดไหนหิวแล้ว
I do 라라라라라 세상의 모든 게 아름다워요. 그대 때문이에요. Alright, alright. 너무 고마운 걸요.
ก็คือจะบอกว่าเข้ามาแล้วนะครับเตาเนี่ยลักษณะพิเศษด้วยนะครับคือเตาเนี่ยจะเป็นลักษณะทรงโค้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเอาหมูใส่ลงไปนะครับมันมันออกเนี่ยมันจะได้เยิ้มลงไปกองสักที่หนึ่งนะครับแล้วชิ้นที่เราจะกินเนี่ยจะได้ไม่มันมากด้วยนะฮะโดยที่ปกติเราเจอหมูเกาหลีนะครับที่เมืองไทยเนี่ยจะเจอเป็นชิ้นเล็กๆนะครับบางๆเสิร์ฟทีหนึ่งจานหนึ่งแปดเก้าชิ้นหมดแล้วนะครับไม่นะฮะที่นี่ครับของ original เลยเนี่ยนะฮะดูฮะชิ้นเท่านี้ครับเออให้ลงไปโยนลงกระทะได้ไปเลยนะฮะแล้วก็ให้มันสุกนะครับแต่ใหญ่อย่างนี้แล้วกินยังไงนะครับก็นี่ครับเขาให้กรรไกรมาด้วยนะครับแล้วก็พลิกไปพลิกมาแบบนี้นะฮะอ่านี่พอมันจะสุกนะฮะตัดเลยครับ
I know, I know. 난 그대 맘을 알죠. 난 그대뿐이에요. 하늘이 내게 준
อยากกินละสิ ดูเสียงซะก่อน โอ้โห คุณพระ
I do, I do, I do, I do. I know, I know, I know, I know. I do, I do, I do, I do. La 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 la.
Yeah, it's Kanto. Time to shine. Infinite, brand new Clavo.
ถึงแล้วครับ ตลาดปลานอยางจินนะฮะ หรือถ้าเทียบไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่โตเกียวนะครับ ก็จะมีซึกิจิ Fish Market ใช่ไหมเทียบไปที่เมืองไทยก็จะเป็นสะพานปลาแถวเจริญกรุง หรือจะเป็นตรงคลองเตยนะครับ คือที่พามาดูเนี่ยมามาดูของใหญ่ของโตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นปูอลาสก้าแบบนี้นะฮะ หรือถ้าจะเป็นกุ้งใช่ไหมกุ้งก็จะตัวเบ้อเริ่มมากเลยนะฮะ เอาแขนเทียบ โอ้โห ตัวเท่าแขนนะฮะ หรือจะมีนี่ครับ เม่นทะเลเม่นทะเลครับ โอ้โห แล้วก็จะมีปลาทะเลนะครับ หน้าตาน่ากลัว รวมถึงแซลมอนชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้ ผมเชื่อนะครับว่าถ้ามาที่นี่จะได้พบเห็นกับอาหารทะเลนะครับ แปลกๆ ที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนครับ
What, what, what you want, baby? What, what, what you want, baby? 뭐든 말만 해.
Let's talk about.
อ้ายปกติคือไม่กล้าจับแล้วเนี่ยดูมันหนีบผม
어, 벌써 보낸 문자가 열
โดนแกล้ง โดนปูแกล้ง
인데 지금 내 걸 그녀들이 보면 욕할 걸. 싫으면 싫다. 너무 답답해가 뭐가 더 이곳저곳 내가 듣던 소린 bad boy. 여자들이 달라붙고 날아다니 fly boy. 근데 이건 뭐 너 하나로 쩔쩔 매줄에
ระบบรถไฟที่เกาหลีนะครับก็จะหมดประมาณเที่ยงคืนนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้ามาเที่ยวต่างประเทศทั้งทีนะครับก็ควรเที่ยวจนหยดสุดท้ายเที่ยวจนสุดจนเที่ยวไม่ได้แล้วนะครับแบบที่พวกเราทำอยู่นี่นั่นเองนะครับก็ขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายเลยเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆนี่แหละนะครับเพื่อจะกลับไปที่ห้องพักของเรานะครับแต่ว่าเวลาคุณผู้ชมมาเที่ยวยังไงเผื่อเวลานิดนึงแล้วกันกลับก่อนกลับรอบรองสุดท้ายเผื่อเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะได้ขึ้นขบวนสุดท้ายกลับไปได้ทันนะครับไม่งั้นตกรถก็ต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านเปลืองตังค์อีกนะครับแบบผมแบบนี้แหละมันสุดแล้วนะครับขบวนสุดท้ายเลยครับ
네가 원하는 걸 다 들어줄게 간단해.
ถ้าอยากเห็นอะไรมากขึ้น ก็อย่าหยุดเดินทาง เป็นประโยคสั้นๆครับ แต่ความหมายลึกซึ้งจากจงฮุนวง เอฟ ที Island ที่ช่วยตอกย้ำความคิดของผมแบบที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ในเกาหลี ผมได้เดินทางไปท่องเที่ยวอีกหลายๆสถานที่เลยครับ โดยเฉพาะแหล่งช้อปปิ้งขึ้นชื่อ สถานที่ที่เป็น World Heritage หรือมรดกโลก และไม่พลาดกับเมนูอาหารอีกหลายสไตล์ ต้องรอติดตามนะครับ
What, what, what you want, baby? What, what, what you want, baby? 뭐든 말만 해.
Let's talk about.
내가 다 해줄게 내 옆으로.
สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะครับผมเลือกซื้อประกันก่อนการเดินทางนะครับซึ่งจะทำให้ระหว่างเดินทางเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็ไม่อาจทราบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยรวมไปถึงกระเป๋าหายและ flight delay นะครับเราสามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลได้ทันทีเลยนะครับแล้วก็เคลมค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเลยทำให้เราเดินทางได้อุ่นใจและก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ต้องคอยพะวงหน้าพะวงหลังนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าผมมาแบบนี้นะครับห้าวันกว่าๆเนี่ยค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเบี้ยประกันรายวันเนี่ยรวมกันทั้งหมดไม่ถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับตามเอเจนซี่หรือเว็บไซต์ออนไลน์รวมถึงแอปพลิเคชันด้วยครับ
Let's talk about.
다 해줄게 내 옆으로 와.